เร็ว ลงเร็วๆ ฝนตก ครับ ลงมาอีก ลงมาอีก โอ้ย เวหาเอ้ย ลงมา เร็ว ฝนมันตก ลงมาอีก ครับ โอ้ย ตั้งหลักนานจริง ลงมาครับ ครับ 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 ลงมาอีกครับ ลงมาอีกกิ่งหนึ่ง เร็ว เปียกหมดแล้ว โอ้ แค่เนี้ย กว่าจะลงลีลาเยอะ เปียกหมดแล้วเนี่ย เอา หนาวไหม เอา พอยัง กินเยอะๆ จะได้ไม่ต้องลงมาบ่อย ครับ เอาไหม ไปแล้ว